ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่องคูโบต้าแท้นะครับ อี ที เจ็ดแรงนะครับ <coughs> เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะซ่อมนะครับ เอามาทำสีภายนอกนะครับ เครื่องยังใช้งานได้ปกตินะครับ ยังฟิตอยู่นะครับ เร่งก็ไม่มีควันนะครับ เดินเบาไม่มีควันนะครับ ใช้งานได้อีกนานนะครับ ก่อนซื้อขายกันโทรมาสอบถามก่อนนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า ห้า สอง สาม นะครับ ผมใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ เวลาโอนเงินโอนเงินบัญชีฉัตรชัยอาศักดิ์ธนาคารออมสินเท่านั้นนะครับ ห้ามโอนบัญชีอื่นนะครับ ถ้าโอนบัญชีอื่นอาจโดนโกงได้นะครับ เครื่องภายในเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยคว้านนะครับ เอามาทำสีแค่ภายนอกนะครับ ใช้งานได้อีกนานนะครับ ไม่มีควันครับ